เคสล่าสุดจมูกชมพู่ปลายใหญ่ คุณหมอแก้ยังไงไหนเล่าซิ
อ๋อเคสเนี้ยต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าเขาเนี่ยแก้จมูกมาหลายครั้งมากเลยนะครับแล้วเขาก็ตามหาความปลายเล็กมาตลอดชีวิตสิ่งสำคัญเลยของเคสเหล่านี้หลายๆคนนะครับเกิดมาพร้อมจมูกชมพู่จมูกที่ปลายใหญ่ครับแล้วก็รู้สึกว่าเป็นปมด้อยเป็นสิ่งที่ถูกบุลลีมาตลอดดังนั้นเนี่ยก็จะพยายามไปแก้จมูกตามโปรโมชันและตามคลินิกต่างๆนะครับโดยการแก้แกนจมูกแก้เฉพาะจมูกและทำให้จมูกเล็กลงซึ่งเป็นไปไม่ได้เลยนะครับผมเองเนี่ยก็เลยทำความเข้าใจครับว่าจมูกเหล่านี้เนี่ยมันจะต้องแก้โดยสิ่งที่มันดูใหญ่และทำให้เล็กลง สิ่งที่ดูใหญ่และทำให้เล็กลงได้มีทั้งหมด2อย่าง อย่างแรกคือปลายจมูกแท้ครับที่ใหญ่โดยโครงสร้างครับดังนั้นเนี่ยการแก้ไขก็คงแก้ไขโดยงาน open ครับแล้วก็อย่างที่2ที่ผมให้คำแนะนำไปนะครับคือการแก้จมูกปกติเลยนะครับแก้จมูกแบบ close แก้จมูกแบบ NSTP ครับและเพิ่มการเก็บปีกย้ายฐานมากขึ้น หลายๆคนครับพอมาถึงตรงนี้เนี่ยก็จะสงสัยแล้วว่าการเก็บปีกย้ายฐานจะทำให้จมูกแคบเกินไปไหมเล็กเกินไปเนี่ยต้องบอกเลยว่าหลายๆเคสเนี่ยปีกจมูกหนาอยู่แล้ว การเก็บปีกย้ายฐานเนี่ยจะทำให้แคบลงแต่เนื้อปีกจะยังดูหนาเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ยจะเกิดความละมุนและความสมดุลของใบหน้าตามธรรมชาติอยู่แล้ว ดังนั้นใครที่ตามหาจมูกที่เล็กจากการแก้จมูกนะครับจมูกคุณเนี่ยชมพู่ปลายใหญ่และต้องการให้เล็กลงเนี่ยมาปรึกษาหมอพัดก่อนได้ คุณอาจจะต้องแก้จมูกในการเก็บปีกย้ายฐานก็เป็นได้นะครับ